ว
กษัตริย์เมืองด่าน
มาเยือนด้วยเหรอเพคะ
เดี๋ยว มันใช่เจ้ากอบหรือเปล่าเนี่ย
ฉันไม่แน่ใจพี่
เอ๊ะ
ก็หม่อมฉันก็ติดไปทั่วทุกหัวมุมเมืองเลยพระเจ้าค่ะก็ไม่รู้ว่าใครจะมาบ้าง
นี่รู้ข่าวถึงเมืองด่าน
โอ้โห
ขอเสียงปรบมือเป็นแรงใจ ให้กับ พระเอกแต่งไทยด้วยครับ
ปวดหัวใจใครๆก็จองพระเอกพระรองลุงของมาลายยืนมองข้างฉากจะเอ่ยปากขอใครก็คงไม่ได้ดวงดอกไม้ค่อยดี
นี่แหละครับท่านผู้ชม กษัตริย์เมืองด่านคนใหม่
เขายกขาหน้าได้เลยเนาะ นี่
เจ็บช้ำจังแอบนั่งช้ำใจ โทเราทำไมแฟนจึงไม่ค่อยมีซุ้มเสียงกระดา รูปร่างไม่ดีแฟนจึงไม่มีแม่แม่จึงเมิน
พระองค์
สุดยอด
นี่เราต้องมานั่งดูมันด้วยเหรอพระองค์
เจ้าหน้าด่านลูก ก็สมมติวงแต่งตั้งให้มันเป็น
แล้วเอาจริงเอาจังซะด้วยเนี่ย
เขานักลำ
กะได้แม่ยกเลยอ่ะ
นี่คือคลื่นลูกใหม่ของบ้านไม้หอม
นั่นแน่มีหมุนด้วย
ไอ้สัตว์
นพรัตน์ยังไม่มีหมุนเลย
หมุนไม่ได้ด้วยเวียนหัว
เหรอ โอ้โห ลำเล้าหรือเธอด้วย
พ่อ
ว่าไงลูก
พระเอกอะไรไม่รู้นั่งลำได้ด้วย
เขายืน
ตัวเขามีแค่นี้
อุ้ย
หลบดิ
โอ้โห มึงแต่งตัวเหมือนลูกขนุนมากเลย มึงมาทำไมเนี่ย
พูดจะเห็นภาพ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
เอาเสียงนุ่มด้วย
กระหม่อมฉันเดินทางมาจากเมืองหน้าด่าน
มาทำไม
หม่อมฉันมีจุดประสงค์
จุดประสงค์ของเจ้าคืออะไร โอ้โหไม่แย่ มึงจะหมุนนะพ่อมึงเหรอ
ถ้าหม่อมฉันมาหม่อมฉันไม่อยากจะมาขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านหรอก
อ่ะ
หากไม่มีจุดประสงค์อะไร
เอาเยอะ แสดงว่าเจ้ามีธุระ มีธุระเยี่ยงไรก็เร่งเจรจามาเถิด
กระหม่อมฉันมีธุระพระเจ้าค่ะ
อะไร
การมาขึ้นเฝ้าครั้งนี้ ประชากรเขาลือกันนะหู
ว่า
ว่าพระองค์ท่าน ทรงพระมีสิริโฉมงดงาม
แหม นี่จะพูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
หน้าเด็กยิ่งกว่าอายุ18
กระซิบกันอีกแล้ว กระซิบกระซาบกันอีกแล้ว
มันพูดเรื่องจริง
ขอเดชะ
ฮะ
องค์ไหนเสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
ตายแล้วมันแยกไม่ออกขนาดนั้น
โอ้โห กูนี่แหละพ่อ นี่ราชบุตรเขยสุภติวงศ์
ไอ้ห่าวันนี้กูแต่งสวยก็นพรัตน์ มันมีขนนกหน่อยแล้วกูไม่เกิดเลยวันเนี้ย
มึงก็รู้มึงจะถามทำไมเนี่ย
ใครครับ
ใครเขาเรียกใคร
ไม่ยกเรียกรู้ครับแม่
อ๋อแฟนคลับเรียกแฟนคลับเรียก
เสด็จพ่อ มันมาแรงนะเนี่ย
อะไร
กราบขอบพระคุณครับ
ไม่ธรรมดาลูกเอ้ย
มอบรางวัลให้กับ พระเอกคลื่นรุ่นใหม่ของบ้านไม้หอม
ขอได้ช้าหม่อมฉันนั่งไม่ได้พระเจ้าค่ะ
ไป
อุ้ยขอบคุณมากค่ะ
แน่ แอดมินของเรา บริการเต็มที่
ขอบคุณมากนะครับคุณแม่ที่มีรางวัลให้กับเมธาฟ้าแวบๆ ขอบพระคุณคุณแม่อุ้ยขอกอดด้วยได้
โอ้โห ผมมีแฟนคลับเลยพ่อ
ไม่ธรรมดาลูกเอ้ย ลูกนี่ยังไม่เคยโดนกอดเหมือนมันเลย
อะไรนะครับแม่ ถ่ายรูป
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายด้วย
อ๋อได้ครับสักครู่นะครับ
โอ้ยมีคนถ่ายรูปด้วยพ่อ
โอ้ไม่ธรรมดาว่ะ
พี่เมมเต็มลบรูปไอ้นกไปมั่งครับ อ๋อ
มึงนี่ปากดี
ไม่เขาไม่ได้ด่าแม่ กลับกล้องก่อนทีแม่ไปถ่ายอะไรพวกมันล่ะ
แม่เขาตื่นเต้นแม่เขาตื่นเต้น
อ๋อขอบคุณครับแม่
ครับขอบคุณที่มอบรางวัลให้ครับ
ขอบคุณครับที่ร่วมถ่ายรูปครับ
เสด็จพ่อ ไม่น่าให้มันแต่งชุดเลยเนี่ย
ลูก
ก็เป็นเพราะคำสั่งของเจ้าไง
โอ้มันดังเกินหน้าแล้วนะเนี่ย
ครับ แม่ถ่ายยังไงให้ติดแค่แม่คนเดียวเนี่ย
ปิดครบ ลูกกอล์ฟเมื่อกี้หืออะไรอ่ะ
เปล่าแม่เขาใช้น้ำหอมกลิ่นละมุด ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ ครับแม่ครับถ่ายรูปครับ
เอาไวๆ
โอ้โห เสด็จพ่อ
อะไรลูก
มันร้อนแรงมากนะเนี่ย
ขอบคุณครับแม่
นั่นนะสิ
ก๊อฟฉากนี้ติ๊บรวมใช่ไหม
ครับพ่อครับ ครับครับพี่ครับอ๋อครับได้ครับ
ติ๊บรวมใช่ไหมก๊อฟ หูตึงแล้ว
ครับ
โอ้โหแฟนคลับเยอะมากเลย
เห็นที่ว่าเจ้าต้องพิจารณาตัวเองนะลูกเอ้ย
ครับขอบคุณครับ
เจอสภาพอย่างมันเนี่ย
ครับพี่ ทางไหนครับครับพ่อครับ
โอ้โหรางวัลเพียบเลยพ่อ
อุ้ยครับ
ขอบคุณครับที่มอบรางวัลและแรงใจให้กับพระเอกกระท่อมน้อยนะครับ
อะไรนะ อะไรนะครับพ่อ
เอาอีกแล้วหืออีกแล้ว
โอ้หนักกว่าเมื่อกี้อีกครับ
หืออะไรก๊อฟหืออะไร
ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนี่คือพระเอกคนใหม่ครับพระเอกกระท่อมน้อยไม้หอมครับ
โกกระท่อมน้อย
ขอฝากผลงานการแสดงของน้องกระท่อมน้อยไม้หอมเอาไว้ด้วย
ครับผม
เป็นอะไรกับเจเลชัยน้อยนะครับ
นี่คือพระเอกกระท่อมน้อยไม้หอม
โอ้ยขอบพระคุณแฟนคลับด้วยครับ
นี่เดี๋ยวออกไปหน้าวัดแล้วนะ
ขอบคุณมากครับเอากระท่อมมาให้ครับ
นี่นะครับ ฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับ
หมดยังครับ
แน่กระท่อมน้อยขึ้นเวทีเถอะลูก
ยังครับยังครับ
โอ้ยยัง
โอ้ ตาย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 
ขอบคุณความรักความเมตตาที่มอบให้กับกระท่อมน้อยไม้หอมนะครับ
ขอบคุณมากครับไม่มีรางวัลให้ก็ไม่เป็นไรครับงานหน้าขอเป็นกระท่อม2 ขวด
<laughs>
วัดไซจ้ะแม่ ไปดูนะแม่ ไปดูลิเกวัยรุ่นมาเยอะแล้วดูลิเกแก่กันมั้ง
อ้าว
วัยรุ่นสิ
ไอ้ปากเสีย มึงนี่เนาะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่เมตครับแม่ครับโอ้ย
โอ้โหตายแล้ว
โอ้ยนี่รับเยอะกว่านพรัตน์อีกนะเนี่ยโอ้โห
ขอบคุณมากครับ
รู้สึกอายบ้างไหมลูก
อายมากเลยพี่ค่ะ
เออใจเลยลูก
อ๋อครับพี่ชายครับ
แล้วอ
สงสัยนพรัตน์แม่หอมจะสู้ไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย
อกไลฟ์สดด้วยเนี่ยเสด็จพ่ออายนะเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ
อายแน่เลยเนี่ย
อ๋อวัดลาดประดุกไอ้เหี้ยมาไหนวะน่ะ
เดือนนี้
25 25 25
เดือนอ๋อ 25ครับพี่
อ๋อเดือนนี้เหรอ
ครับทางนู้นครับพ่อ
อ้าวลูกไปอายแล้วลูกดู
อ้าวโอ้โหขอบคุณครับท่านผู้ใหญ่ใจดีที่มอบให้กับพระเอกนพรัตน์ไม้หอมครับ
ค่ะ
ก็ วันนี้ก็เมธาไม่มีอะไรมาให้นะครับก็ขอมอบแหล่อวยพรให้กับท่านผู้ชมและกันเอาสั้นๆพอ
เป็นการแหล่จากพระเอกกระท่อมน้อยไม้หอมครับ ฝากผลงานการแสดงของเขาเอาไว้ด้วย เฮ้ย น่ารักมากลูก
หนูลำด้วยลูก
เฮ้เฮ้
สุดยอดลูกสุดยอด
น่ารักมากลูก หมุนตัวหน่อยลูกแม
โอ้โอ้
่ ใส่เอวหน่อยลูกกระท่อมน้อย
รวย
อ้าว
อ้าวจะไปสั้นจังเลยลูกเอ้ย
ก็ท่องบอกแล้วท่องแหล่นิดเดียวไงครับ
อ๋อเหรอ
คุณพ่อครับรบกวนหน่อยครับ
ครับ
ถือไม้แป๊บนึง
ได้
อ้าว ของแท้ไหมลูก
วันนี้แก่ยาไปหน่อย
แหมมึงนี่เนาะ สูงกว่ากระติกน้ำหน่อยนึง ตกลงมึงมาทำไม
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
ขออีกแก้ว
หม่อมฉันจะมาชมบุญบารมีแล้วก็มีคนขอติดตามมาด้วยบอกว่าพระองค์ท่านมีใจดีสง่างามที่สุดในผืนวัตถุนี้
อ๋อ ถูกต้องถูกต้องได้พาเข้ามาเลย
กำลังเดินทางมาพระเจ้าค่ะ เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
ว่าไงลูก
หม่อมฉันกับองค์หญิงน้อยนี่ใครหน้ามันประกันพระเจ้าค่ะ
โอ้โห
พอกันนะลูกเอ้ยพอแต่เขาน่ารักไงแต่มึงน่าเกลียดลูกเอ้ย
ครับพ่อ
ดีดี
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
โอ้เจริญสุขเถิด
มากันแล้วเหรอ ทำไมแผ่นดินใหญ่ถึงได้หละหลวมขนาดนี้
เอาแล้ว
เหตุใดไฉนมึงถึงไม่ตรวจอาวุธฮะ
ประทานอภัยด้วยพระเจ้าค่ะ
ละหลวมใจบัดซบ
อ้าว
ท่านอย่าทำแก้วกระหม่อมเลย
หยุดนะมึง
พระเจ้าค่ะ
แขนกูดำมากแล้ววันนี้
ขอเดชะพระองค์ท่าน
แม่เก่งไม่ช่วยเร็วนี้
กระหม่อมนั้นเดินทางมาจากเมืองแขก ได้ข่าวว่าแผ่นดินเชียงของนั้น มีราชบุตรเขยที่ รูปร่างหน้าตางดงามมากๆกระหม่อมก็เลยอยากจะมาชมบุญบารมีที่สำคัญมากันเนี่ยไม่ได้มามือเปล่าเอาการแสดงมาให้ได้รับชมกันด้วยพระเจ้าค่ะ
ถูกต้อง จริงๆเหรอเนี่ยโอ้โหดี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 ถ้ามีอะไรมาโชว์ถวายเชิญ
จริงพระเจ้าค่ะ
มีโชว์มา
ข้าจะรอ
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เอาแล้ว
นี่ทหาร
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
นาฮีอะไรแล้วมึงชี้มาทั้งกูเนี่ยหมายความว่าไง
ปรสิงกันตาปะปะโกโตตนาเฮ
ฮะ
นา
นาเฮแปลว่าอะไรครับ
เฮนี่แปลว่า
แปลว่าสวัสดีโชคดี
อ๋อภาษาแขกนี่สวัสดีโชคดี
อ๋อดีดีดี
เราก็ต้องทักทายเขา
ทักทายว่า
เขาทักทายมา
โกโตตนาเฮ
สลามอะลัยกุมแม่มึงที่ช่างเย่
นี่แปลว่าอะไร
อันนี้ขอบคุณมากที่ชมเรา
โอ้ จะมีของมาถวายให้กับครูบ่าวสาว
ดี
เป็นของชั้นสูงจากอินเดีย จะมาถวายทั้งสองพระองค์เลย
มันคืออะไร
หีประดับโบกระโปงประดับเพชร
เฮ้ย
แต่แล้ว
มีเหรอวะ
นี่ตกใจอะไรกัน
เอาตกใจดิอะไรของมึง
เป็นของชั้นสูงก็คนชั้นต่ำเนี่ยใช้ไม่ได้เลยเป็นของดีของบอมเบย์อินเดียเลย
มันคืออะไร
หีประดับโบกระโปงประดับเพชร
โอ้
โอ้หยาบคายแล้วเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ
อย่าแพ้ตรงไหนอย่าแพ้ตรงไหน
น่าเกลียดหรือเปล่า
พูดมาอะไร
หีบประดับด้วยมุก
อ๋อหีบ
หีบประดับด้วยมุกกระปุกประดับด้วยเพชร
อ๋อ หีบกับกระปุกเขาไม่ใช่กระปุก
ไหนมึงพูดไวๆดิลองพูดไวๆอีกรอบ
หีบประดับมุกกระปุกประดับเพชร
มันเหมือนเก่าอะ
อันนี้หีบประดับมุกอันนี้ให้ปกปัก
มันยิ่งชัด
มึงนี่
ก็ตัวนาหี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 
อ๋อ โอเคโอเค
นาหีนาหี
เอ๊ะ
อันนี้มโหรีนะ
โหรีนะ
มโหรีก็นาหีนาหีเหมือนกัน
โชคดีโชคดี คนดูมั้งคนดูมั้ง
คนดูโชคดีโชคดี
ผ่านไหมนะ
คนดูนาหีแข่งรถสักทีใครรับผิดชอบไปแข่งใครไม่
โอ้โห
โอ้ยเฮีย เอางี้ด้วย
กันเลยดีกว่า
มีโชว์มาพระเจ้าค่ะ
มีโชว์อะไร
เดี๋ยวโชว์งู
เฮ้ยจริงเหรอ
เป่าเรียกงู
วันที่เนี่ยมันเจ๊ คุณอาเจมันเจ๊
มึงบ่นอะไรของมึง
ทำพิธีอันนี้ทำพิธี
เออเดี๋ยวโชว์
อันนี้มีเตาคุยเรียกงู
อ๋อ
โชว์งูโชว์งู
เคยดูอยู่
สิ่งนี้เป็นเรื่องกันแต่ละที่กันละสิ่งละเป็นสิ่งละเป็นโบสบัตเลปัตเดปัตเดปัตนาปัตนา ปัตตรงไหนจ๊ะ
คืออะไรนะ
อะไร
เปิดตรงไหนจ๊ะ ช่วยแขกหน่อยช่วยแขกหน่อยเออ ขอบใจมากเลยละ เสลโปย เสลโปย
ฮะ
เสลโปย
อะไร
เสลโปยสิ
โชว์ครับ การโชว์งูจากประเทศบอมเบย์